สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับรัก ruk.sherene นะคะ ทางช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยรักมารวบรวมน้ำหอมเป็นกลิ่นที่หลายๆคนชอบแล้วรักก็เป็นหนึ่งในแฟนที่แบบชอบมากๆแบบ crazy แบบถ้ามีออกมาเนี่ยต้องซื้อต้องเก็บไว้คือชอบด้วยความสัตย์จริงนั่นก็คือกลิ่น rose นั่นเองค่ะหรือดอกกุหลาบนะคะ ซึ่งน้ำหอมที่รักจะมารีวิวเนี่ยรักรวบรวมเอากลิ่น rose ทั้ง 5 กลิ่นที่รักชอบมากที่สุดมาแนะนำให้เพื่อนๆ แล้วก็มาอัปเดตว่าตัวไหนให้ความรู้สึกเป็นยังไง มีความแตกต่างกันยังไงอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะสำหรับตัวแรกนะคะที่หยิบมาตัวนี้เป็น Dolce & Gabbana ค่ะ Dolce & Gabbana ตัวนี้เคยรีวิวไปแล้วแหละ ชื่อ Collection Velvet Rose นะคะ ตัวนี้เนี่ยความจริงแล้ว Collection Velvet Collection เนี่ยเขาจะมีราคาค่อนข้างที่จะสูงอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเป็นแบบ private brand เนาะมีขายเฉพาะที่ Paragon นะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยจะสูงกว่า Velvet Collection อันอื่นอะแต่สำหรับ Rose เนี่ยจะมีความแบบราคาสูงมากกว่า ตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าขวด 50 ml เนี่ยก็ประมาณหมื่นกว่าบาทนะ สิ่งที่ทำให้รักชอบมากๆของ Rose ตัวนี้นะคะ ตอนซื้อมาเนี่ยเขาแถมจี้เหรอ หรือไอตัวที่ติดตรงนี้ค่ะเขาให้เลือกติดด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความ special ของ Dolce Gabbana นะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาฉีดกัน ปกติกลิ่น rose เนี่ยจะให้ความรู้สึกของคนที่ใช้อ่ะจะมีความมีวุฒิภาวะมีอายุนิดนึงอ่ะแต่ว่าสำหรับกลิ่น rose ของ Dolce Gabbana Velvet Rose ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่ามีความสดใสเด็กก็สามารถใช้ได้แล้วรู้สึกว่ามันมีความแบบสดชื่น เหมือนกับว่าเราวิ่งเข้าไปในทุ่งดอกแบบดอกกุหลาบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความดมมีความสดชื่น มีความหอมแบบสดชื่น Dolce Gabbana ทำออกมาได้ดีมาก ดังนั้นตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่แนะนำแต่ว่าราคาน้องเขาก็ค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะคะ ก็แนะนำให้ไปลองดมกันก่อน ต่อมานะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เราไม่ได้มองอะไรเลย เรามองแค่ packaging ทุกคน packaging สวยมากของ Tom Ford นะคะ ตัวนี้เป็น Rose Pig จาก Tom Ford ด้วยความที่รูปทรงเขาเป็นแบบเนี้ย แล้วปกติขวดของ Tom Ford เขาจะมีความแมนแมนเป็นสีดำมีความแบบเฮ้ยแมนมาก แต่ว่าตัวนี้เขาออกมาเป็นคอลเลกชันพิเศษที่มีความเป็นสีชมพูน่ารัก มีความละมุนละไมดังนั้นเราคิดอย่างเดียวว่าฉันต้องมีเห็นแค่ส่วนประกอบข้างนอกเป็น packaging สวยมากอะส่วนกลิ่นนั้น เดี๋ยวเราลองมาฉีดกัน ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นกลิ่น rose ที่มีเสน่ห์สุดๆ เพราะเขามีความแบบ creamy นะคะเพื่อนๆ ตัวนี้สามารถฉีดทั้งกลางวันกลางคืนได้ และเป็นกลิ่นที่ติดทน มีความหนักของ rose แล้วก็หอมแบบมีเสน่ห์ดึงดูด เรารู้สึกว่ามันมีความแบบยั่วเบาๆ อันนี้ก็เป็นอีกตัวที่น่าโดนสุดๆเลยนะ ราคาก็ น่ารัก <laughs> 10,000 กว่าบาทเหมือนกันนะคะสำหรับตัวนี้แต่ว่าบอกเลยว่าสวยมากๆจริงๆอะอยากให้ไปลองดมกันนะคะ แล้วก็ถ้าถูกใจก็ซื้อไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ Miss Dior สำหรับลายของ Dior เขาก็จะแบ่งเป็นหลายอย่างเนาะทั้งแบบ J'adore ก็จะเน้นออกแนวแบบมะลิอะไรอย่างเงี้ย ส่วน Miss Dior เขาก็จะเน้นออกมาทางแบบ floral ทางดอกกุหลาบ รักแนะนำตัว Miss Dior Rose and Rose ค่ะ อันนี้เนี่ยบอกตามตรงว่าเข้าไปอยู่ในกลุ่มของ รีวิวเครื่องสำอางแพงใน Facebook ในเพจนะ แล้วจะชอบมีคนไปโพสต์ถามบอกว่าขอแนะนำน้ำหอมกลิ่นยั่วๆหน่อยค่ะ เขาก็จะแนะนำกลิ่นนี้นะคะ ดังนั้นรักก็เลยไปตามมาไม่พลาดแน่นอนนะคะ เป็นกลิ่น Rose and Rose บอกเลยว่าตัวนี้เป็นกลิ่นยั่วที่มีความสดชื่นในตัว บอกเลยว่า 1 วันเนี่ยกลิ่นไม่หาย คือเวลาเราฉีดผมฉีดตัว กลิ่นเขาจะอยู่นานมาก โดยเฉพาะติดผมเนี่ยคือผมหอมไปเลย สามารถใช้ได้ทั้งกลางวันใช้ได้ทั้งกลางคืนได้เลย รู้สึกว่าคนที่ใช้แล้วจะดูมีเสน่ห์เพิ่มมากขึ้นอ่ะ พี่ไปเห็น
เอาพูดตอบมีเสน่ห์มากขึ้น
มีความมีเสน่ห์มาก ดังนั้นเนี่ยสำหรับใครที่อยากจบทั้งกลางวันและกลางคืนในตัวเดียวนะคะ กลิ่นนี้ Miss Dior Rose and Rose เป็นกลิ่นที่แนะนำค่ะ ต่อมานะคะตัวนี้เป็น Givenchy นะคะ Rosy Crush กลิ่นนี้บอกเลยว่าเป็น rose ที่มีความสดชื่นเช่นกัน และน้องๆนักศึกษาหรือเด็กลงมาประมาณช่วง 20 ต้นๆน่ะสามารถใช้ได้ เพราะเขาเป็น rose แบบสดชื่น คือเขามีความสดชื่นที่แบบ อุ๊ย น่ารัก คนนี้แบบน่ารัก ปกติแล้วอะถ้าเป็นกลิ่นดอกกุหลาบอะเวลาเราได้กลิ่นแล้วเราเห็นหน้าคนเนี้ยเราจะบอกว่าสวย แต่สำหรับกลิ่นเนี้ยเราจะได้กลิ่นแบบ อุ๊ย มีความน่ารัก มีความมีเสน่ห์แบบน่ารักน่ารักอะอันนี้ก็จะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งนะคะสำหรับ rose ที่ไม่ได้ดูมีอายุอะดูแบบไวเฟรชชี่อะไรอย่างเงี้ยของ Givenchy นะคะ และตัวสุดท้ายนี่เลยของ Issey Miyake นะคะ Rose and Rose อันนี้เนี่ย บอกก่อนว่าตอนนั้นปุ้ยพันธิพามาเที่ยวห้องรักที่คอนโดใช่ปะแล้วคือรักก็วางน้ำหอมไว้แหละ แล้วนางก็มาดมน้ำหอมเล่น ปกติแล้วเนี่ยปุ้ยอ่ะจะไม่ชอบน้ำหอมเลย เพราะว่านางมีแบบ น่าจะเป็นภูมิแพ้หรืออะไรสักอย่างนางจะไม่ชอบฉีดน้ำหอมแบบเยอะๆอ่ะ นางมาลองฉีดเล่นดู แล้วนางแบบมาดมอ่ะ นางบอกว่ากลิ่นเนี้ยชอบมาก ทำไมมันดีอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สดชื่นเหมือนกัน rose ที่สดชื่นมากๆอ่ะสำหรับรักอ่ะจะมีอยู่ 3 ตัว นั่นก็คือตัวแรกก็จะเป็น Dolce Gabbana ตัว Givenchy และสุดท้าย Issey Miyake 3 ตัวเนี้ยจะมีความสดชื่นเหมือนกัน แต่ว่าข้อดีอันนี้คือสดชื่นใช่ปะข้อเสีย นั่นก็คือ 2 กลิ่นเนี้ยจะไม่ค่อยติดทนสักเท่าไหร่ น้ำหอมทุกตัวมันมีข้อดีข้อเสียค่ะ เราก็จะเลือกใช้ในโอกาสที่แตกต่างกันนะคะ ซึ่งถ้าสำหรับกลิ่นนี้นะแล้วก็จะฉีดไปตอนกลางวันไปอีเวนต์ไปทำงานได้ มันเป็นกลิ่น basic ที่เข้าถึงได้ง่าย เวลาเราดมไปแล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกแบบเออหอมสดชื่นอะไรแบบนี้ค่ะ สรุปสุดท้ายนะคะ ขอมารวบรัดอีกทีหนึ่งสำหรับใครที่ชอบกลิ่นน้ำหอมที่ไม่ซับซ้อนเข้าใจง่าย แล้วก็รู้สึกว่าอยากสดชื่น ก็ 2 ตัวนี้นะคะ ใครชอบกลิ่นน้ำหอมที่เป็นเอกลักษณ์ มีความสดชื่นแบบไม่สามารถหาได้จากที่ไหนเลย เป็น Dolce & Gabbana ค่ะ ใครที่อยากมีน้ำหอมแค่ขวดเดียวใช้ได้ทั้งกลางวันได้ทั้งกลางคืน แล้วก็มีความนัวนัวยั่วยั่วๆแบบ rose อ่ะตัวนี้เลยนะคะ Rose and Rose เป็นของ Miss Dior นะคะ และตัวสุดท้ายที่อยากนำเสนอมากๆสำหรับใครเนี่ยที่เป็นสาวชอบเที่ยวกลางคืน ชอบมีเสน่ห์พราวเสน่ห์เซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย คือเน้นความแบบยั่วๆบดบดสวยๆ คือเห็นแล้วไม่มีความน่ารักนะ มีความแบบสวยเลยอะเห็นแล้วแบบคนนี้สวยมาก บอกเลยว่า Tom Ford ตัวนี้นะคะ Rose Pig คือที่หนึ่งคือเป็นความหอมที่ไม่สามารถหา rose แบบนี้ได้จากที่ไหนแล้ว อันนี้ก็คือสรุปทั้งหมด 5 กลิ่น rose ที่รักเลือกมาแล้วนะคะ ถ้าซื้อตามไม่ผิดหวังแน่นอน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มันก็แล้วแต่คนอีกทีเพื่อนๆอาจจะไปดมที่ช็อปกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะซื้อเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ลาแค่นี้นะคะสำหรับใครมีคำถามก็คอมเมนต์มานะ อยากคุยด้วย บ๊ายบาย